สวัสดีทุกคนค่ะ ก็กลับมาพบกับคลิป เอ่อ สิบสอง ราศี เอ่อ กันอีกครั้งหนึ่งค่ะ คลิปนี้เราจะพูดถึงภาพรวมประจำปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ของชาวราศีธนู ภาพรวมเนี่ยเราจะดูที่สังเกตเรื่องของดาวใหญ่ๆที่ปีหน้าเขาจะย้ายกัน ก็จะมีดาวพฤหัสบดี ดาวพระหู พระราหู แล้วก็ดาวเสาร์ที่จะย้ายกันนะคะ ปีหน้าเนี้ย ส่วนดาวเล็กๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูรายๆเดือนกันว่าดาวเล็กๆเนี่ยไปอยู่ตำแหน่งไหนบ้าง และจะเป็นเรื่องอะไรกันบ้างนะคะ ทีนี้คือดูภาพรวมใหญ่ๆก่อน ทีนี้การดูก็บอกว่า อืม ก็ถือคลิปนี้ก็ถือว่าเป็นคลิปที่ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ไปในตัวแล้วนะคะ อ่า ที่ผ่านมาเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เนี่ย ถ้าใครอ่ะที่พบกับ สิ่งที่ไม่สมหวัง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน การเงิน ความรัก และครอบครัว เรื่องสุขภาพเนี่ย ขอให้ทิ้งไว้ที่ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ให้หมดนะคะ พอปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ย ขอให้เริ่มต้นใหม่ ตั้งเป้าหมายไว้ค่ะ แล้วทำไปทีละขั้นตอน ไม่ต้องรีบร้อน ให้ใช้ความพยายามวิริยะอุตสาหะ ขยันอดทนให้เต็มที่ ทุกคนน่ะจะประสบความสำเร็จ ตามที่คุณตั้งเป้าหมายไว้ แต่ทีเนี้ยจะบอกก่อนว่าประสบความสำเร็จแต่ละคนเนี่ยจะช้าหรือเร็วก็อยู่ที่ ในพื้นชะตาเดิมของคุณน่ะ ดาวเจ้าเรือนสุภาพคุณน่ะ ได้ตำแหน่งอะไรดี คือต้องเป็นตรงนั้นอีก เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยบอกเลยว่า ประสบความสำเร็จแต่ละคนน่ะจะไม่เหมือนกันนะคะ เอ่อ ก็เลยถือว่าในปี สองพันห้าร้อยสิบแปด เนี่ย ก็ขออวยพรให้ทุก ทุกคนเลยเนี่ยจงมีความสุขความเจริญในหน้าที่การงาน การเงิน ความรักและครอบครัว สุขภาพร่างกายแข็งแรง และสิ่งสำคัญที่ต้องใช้ในการดำเนินชีวิตนะคะ เรื่องการ ทำบุญกุศลเนี่ยอย่าขาด ไม่ว่าจะทำบุญประเภทไหนก็ได้ค่ะ แค่เป็นคนคิดดี พูดดี ทำดี ดูแลบุพการี ก็ถือเป็นบุญทั้งนั้น และสิ่งต่างๆเหล่านี้ จะเป็นสิ่งที่ช่วยพลิกเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีได้นะคะ แต่ทุกคนก็ต้องไปดูตาม ชีวิตจริงของทุกคน บางคนพูดว่า เอ่อ บางคนจะบอกว่า ไม่มีเงิน คือเงินน่ะที่จะใช้จ่ายในปัจจุบันนี่บางทีก็ค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่าเซฟ ไม่รู้จะเซฟไง ไม่มีเงินไปทำบุญ การทำบุญน่ะไม่จำเป็นต้องใช้เงินก็ได้ค่ะ แค่คุณมีจิตใจที่ดี คิดดีพูดดีอะไรเงี้ย มันก็เป็นบุญเหมือนกัน หรือแม้กระทั่งคุณอยู่บ้าน คุณก็ เปิด บทสวดมนต์ในบ้านก็ได้ แต่คือเปิดให้อยู่ในบริเวณบ้านเรานะ ไม่ต้องไปเผื่อแผ่เพื่อนบ้านนะคะ เดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นปัญหาได้เนาะ หรือการนั่งสมาธิก็เป็นบุญ แม้กระทั่งถ้าคุณดู เอ่อ อยู่กับคุณพ่อคุณแม่ คุณดูแลท่านเนี่ย หาข้าวหาปลาให้ท่านทาน พูดจาดีๆกับท่าน หาหยูกยาให้ท่านทาน ก็เหมือนกัน ก็คือเป็นบุญหมด บุญน่ะมาอยู่รอบตัวเราหมดทั้งค่ะ เราจะหยิบยกอันไหนขึ้นมาทำความดีเนี่ย เป็นบุญหมด แม้กระทั่งบางทีน่ะ อ่ะ เราไม่มี อ่า เรื่องการเงิน เราไม่สามารถที่ไปช่วยเหลือกันได้ แรงค่ะ กำลังพวกแรงกายร่างกายของเราเนี่ย เราสามารถไปเป็นจิตอาสา ช่วย เอ่อ ตามมูลนิธิต่างๆก็ได้ หรือไปทำบุญ เอ่อ ไปก็ได้ไปวัด ไปกวาดลานวัดก็ได้ นี่คือหมดเลย การล้างห้องน้ำ คือเป็นบุญหมด น่าจะบอกว่าบุญมันอยู่รอบตัวเรา แต่เราจะหยิบยกอะไรขึ้นมาทำเท่านั้นแหละค่ะ อันนี้ก็ฝากไว้นะ ทีนี้เราก็ดูว่าในภาพรวมของปี สองพันสิบแปด เนี่ย ชาวราศีธนูเป็นยังไงกันบ้าง เราจะเริ่มต้นที่ดาวพระราหูก่อน ดาวพระราหูเนี่ย เอ่อ วันที่ หนึ่ง มกรา ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันสิบแปด เนี่ย ดาวพระราหูคุณเป็นดาวเจ้าเรือนสาชะ อยู่ในเรือนพันธุ ก็มองอย่างนี้ว่าจะมีเพื่อนฝูงคนรอบตัวคุณหรือ เอ่อ สังคมรอบตัวคุณเอง หรือการ connection ต่างๆ มาเยี่ยมเยียนมาที่บ้านคุณเองก็ได้ หรือ เอ่อ บางคนน่ะจะมีการติดต่อ ถ้าไม่ได้มา ไม่ได้มาหากัน อาจจะมีการติดต่อ การสื่อสารทางสื่อออนไลน์ก็ได้นะคะ หรือบางคนก็จะมีการเดินทางกับครอบครัวเกิดขึ้น บางคนก็มีการสื่อสารเกี่ยวกับเรื่องของบ้านรถที่ดินที่ทำงาน และกรณีที่ใครที่เป็นร้านค้า อ่ะ ก็คุณก็เปรียบได้สายชาคืออาจจะเป็นลูกค้าก็ได้ หรือการ connection จากที่อื่นที่คุณไป contact กันเนี่ย เขาก็จะมาหาคุณที่ร้านค้าก็ได้นะคะ บางคนอาจจะต้อง บางคนเนี่ย พูดง่ายว่าชาวราศีธนูเป็นคนที่มีความรู้ไหม อาจจะต้องไปช่วยแก้ไขในเรื่องของครอบครัวคุณเองก็ได้ค่ะ แต่คุณมีความรู้นะที่ว่าความรู้ความสามารถคุณนะสามารถแก้ไขในเรื่องครอบครัวก็ได้เหมือนกันนะคะ และพอวันที่สิบ เอ้ย วันที่ห้าพฤษภาคมเนี่ย ดาวพระราหูเนี่ยย้ายมาอยู่ที่เรือนสาชะ จะอยู่ตรงนี้เป็นระยะเวลาหนึ่งปีครึ่ง ได้ตำแหน่งเกษตรและเป็นปกิณกะโชคทางโหราศาสตร์ สาชะมาอยู่ในสาชะ เอ่อ ก็มองว่าจะมี ผู้คน เข้ามาติดต่อสื่อสารการประสานงานต่างๆ หรือคุณจะมีการเดินทางไปพบปะสังสรรค์ในสังคมต่างๆเกิดขึ้นได้ หรือแม้กระทั่งถ้าใคร จะบอกอย่างว่าสาธารณะหมายถึงประชาชนก็ได้นะคะ หรือมหาชนก็ได้ มันอาจจะมีการเข้าติดต่อเข้ามากับ ในสังคมของคุณเอง หรือเนี่ยสังคมคุณน่ะ คุณอาจจะมีการออกสังคมและเป็นที่รู้จัก ของคนอื่น เป็นอาจจะมีชื่อเสียงเกิดขึ้นก็ได้ หรือตัวคุณน่ะเป็นคนที่มีความสามารถด้านใดหนึ่งในการแก้ไขปัญหาอะไรสักอย่างหนึ่ง คือพูดง่ายๆว่าถ้าคุณมีความสามารถเฉพาะทาง อย่างเช่นอ่ะคุณเก่งเทคโนโลยี อาจจะมีคนเข้ามา ปรึกษาคุณเอง หรือ มีการ connection เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ในหนึ่งปีครึ่งนี้นะ หรือแล้วก็บางคนก็จะได้มีญาติพี่น้องเพื่อนฝูงคุณหรือสังคมรอบตัวคุณน่ะ ช่วยเหลือสนับสนุนตัวคุณเกิดขึ้น แล้วก็อาจจะสร้างความมั่นคงให้เกิดขึ้นกับตัวคุณเองก็ได้เหมือนกัน แต่ทีนี้เราก็ต้องรู้ว่า ในพื้นชะตาเดิมของคุณ ความมั่นคงเนี่ยต้องบอกก่อนว่า จะเกิดขึ้นแบบ อยู่ระดับไหนเนี่ย ก็ต้องดูว่าพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนเนี่ย ดาวพระราหูได้ตำแหน่งอะไร สมมุติคุณในพื้นชะตาเดิมคุณ ดาวพระราหูคุณเป็นตำแหน่งมหาอุดเนี่ยนะก็มองนี้ว่าการก็ได้ คุณอาจจะมีความมั่นคงเกิดขึ้นเยอะ มากเลยนะ แต่มันจะมีคนอิจฉา เพราะโดยธรรมชาติเราน่ะ อะไรที่เรามีชื่อเสียง หรือเป็นที่โดดเด่นของคนอื่นเขาเนี่ย มันต้องมีคนอิจฉาแน่นอน แต่ทีเนี้ยคุณก็ไม่ต้องไปสนใจ ใครอยากจะอิจฉานินทาใส่ร้ายป้ายสีอะไรปล่อยเขาไป เราไม่ได้เป็นแบบนั้น เวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ทุกอย่างเองนะคะ ก็ต้องดูแต่ละคนนะอ่ะก็ต้องไปปรับเปลี่ยนกันนะ หรือบางคนใครที่ในเรื่องของเทคโนโลยีอะไรอย่างเงี้ย คุณอาจจะการติดต่อสื่อสารกับชาวต่างชาติก็ได้นะ ต่างประเทศก็ได้ของแต่ละคนนะคะ อันนี้ก็ต้องดูด้วยนะ อ่ะ ทีนี้ดูที่ดาว พฤหัสบดีกันบ้าง ดาวพฤหัสบดีของคุณเนี่ย วันที่หนึ่งมกราถึงสิบสามพฤษภาคม สองพันสิบแปดเนี่ย ยังอยู่ที่ตำแหน่งอริเลย ตนุ ตัวคุณเองกับพันธุเป็นอริ อริเนี่ย ตนุเป็นอริเนี่ยเรามองในมุมบวกก่อน บางทีคุณจะทำอะไรสักอย่างนะ คิดว่าคุณต้องใช้ความ วิริยะอุตสาหะ ความรู้ ความสามารถ ความฉลาด ความสุขุมรอบคอบของคุณเนี่ย คุณจะทำให้สิ่งนั้นอ่ะ จะประสบสำเร็จเกิดขึ้นได้ แล้วก็ในทางโหราศาสตร์เนี่ย ตนุอริเขาบอกว่าอย่าไปกวนประสาทใคร อันนี้คือ เอ่อ ทางโหราศาสตร์เขาเขียนไว้นะ แต่ถ้าเรามองในมุมลบเนี่ย อริหมายถึงปัญหาอุปสรรคโรคภัย ก็คืออะไรอ่ะ ตัวเราเนี่ย อาจจะเดินไป เหมือนกับบางทีถ้ายกตัวอย่างนี้ ปัญหาอุปสรรคใช่ไหม มองว่าตัวเราบางทีเดินเหมือนอย่างเช่น คนเราบางคนที่ไปเจอหน้าใครสักคนหนึ่งแล้วเหมือนมันกับไม่ถูกชะตา เออมันก็อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ใช่ไหม เห็นไหมคะที่ตามข่าวที่มองหน้ากัน มองหน้ากันแค่ไม่รู้จักมองหน้ากันมันก็มีเรื่องได้เหมือนกันอันนี้คือต้องระมัดระวังนิดนึงนะคะก็แต่ละคนก็ต้องดูเหตุการณ์ของแต่ละคนด้วยหรือบางคนน่ะตัวคุณเองอาจจะไม่สบายก็ได้นะคะอาจจะมีความเครียดกังวลเรื่องอะไร เอ่อเรื่องต่างๆที่แต่ละคนกังวลหรือไม่สบายในเรื่องของอะไรอะ คอหลอดลมก็ได้ เรื่องต้นขาเจ็บต้นขาเจ็บเท้าก็ได้ก็คือต้องดูแต่ละคนนะเป็นเรื่องอะไรนะคะและทีนี้ดาวพฤหัสบดีคุณเองเป็นดาวเจ้าเรือนพันธุพันธุอยู่ในอริเนี่ยนั่นก็หมายว่าในเรื่องของการดำเนินชีวิตในเรื่องครอบครัวของคุณเองอ่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของครอบครัวคุณพ่อคุณแม่ญาติพี่น้องคุณเองหรือครอบครัว เอ่อคนที่มีคู่แต่งงาน คุณเองก็ต้อง อืมบางทีคุณเป็นคนพูดง่ายๆคุณเป็นคนที่มีความรู้อาจจะเป็นคนที่มีความรู้มากกว่าคนอื่นในครอบครัวเนี่ย คุณน่ะต้องใช้ความรู้ของคุณเนี่ยไปเอ่อไปช่วย ก็ได้ไปช่วยสอนช่วยอะไรกับคนในครอบครัวคุณเอง ไปบอกเขาวิธีการนั้นรู้อย่างนี้อย่างเงี้ย อ่ะถ้าคุณมีเหตุผลมีอะไรพูดจาดีๆเขาน่ะนะคิดว่าคนในครอบครัวคุณเองอ่ะจะเชื่อฟังคุณหมดเลยเพราะด้วยว่าชาวราศีธนูต้องบอกว่า เออเป็นคนชอบสอนคนอื่น ชอบสั่งสอนมีความเป็นครูอยู่ในตัวไง พฤหัสบดีคือครูบาอาจารย์ใช่ไหมอ่าเช่นสมมุติว่าเรามีความรู้ทางกฎหมายเราอาจจะบอกคนในครอบครัวเราว่าเออเวลาไปทำอะไรเนี่ยถ้ามีอะไรไม่ดีเราต้องอ่าไปทางกฎหมายอันนั้นก็ว่ากันไปนะคะเพราะว่าแต่ละคนน่ะจะมีความเอ่อความสามารถเฉพาะทางอยู่แล้วต้องบอกงี้ คุณก็ไปใช้ในเรื่องของการบริหารการจัดการในเรื่องของคุณเอง ทีนี้ถ้ามองในมุมลบอริคือปัญหาอุปสรรคใช่ไหมคะ คนในครอบครัวคุณเองเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาอะไรเกิดขึ้นก็ได้คุณก็ต้องไปช่วยกันการแก้ไขเกิดขึ้นหรืออาจจะเจ็บไข้ ไม่สบายก็ได้นะคะแต่ทุกอย่างเนี่ยนะบอกว่ามันสามารถแก้ไขได้นะ จะมีคนให้ความช่วยเหลือมีคนให้ ให้คำแนะนำต่างๆเกิดขึ้นทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยผ่านพ้นไปด้วยดีได้ แล้วอย่าลืมนะคะว่าวันที่สามตุลาคมถึงสิบสามกุมภาพันธ์สองพันสิบแปดเนี่ย ดาวพฤหัสบดียังพักองศาอยู่นะและไม่รู้ว่าแต่ละคนน่ะช่วงนี้มีเรื่องอะไรอยู่ ไม่ว่าจะเป็นการดำเนินการอะไรเกี่ยวกับเรื่องบ้านหรือมีปัญหาเรื่องบ้านเรื่องรถเรื่องที่ดินที่ทำงานต่างๆเนี่ย มันอาจจะแก้ไขได้ช้า แต่ใจเย็นๆนะคะ มันสามารถแก้ไขได้นะ อ่ะ ก็ต้องดูของแต่ละเคสไปนะคะ อ่ะ ทีนี้เราก็มาดูว่าพอวันที่ สิบสาม พฤษภาคม ดาวพฤหัสบดีคุณเนี่ยย้ายไปอยู่ในเรือนปัตตนิ อยู่ในเรือนปัตตนิคุณเนี่ย เป็นได้ตำแหน่งประเกษตร อ่ะ ดาวพฤหัสบดีเป็น เป็นตัวแทนของตัวคุณเอง ตนุกับพันธุ ไปอยู่ในเรือนปัตตนิ จะอยู่ตรงเนี้ยเป็นระยะเวลาหนึ่งปี ในหนึ่งปีเนี้ยตั้งแต่ที่ สิบสาม พฤษภาคมมีเรื่องอะไร ตนุอยู่ในปัตตนิ มองว่าตัวคุณเองอ่ะจะยอมคู่ครองก็ได้ หรือ อ่า จะตามใจกัน มีความเข้าอกเข้าใจซึ่งกันและกัน ซึ่งบางทีมันอาจจะมีเรื่องของความคิดเห็นเล็กๆน้อยๆที่ไม่ตรงกันก็ได้นะ แต่ก็คือไม่มีปัญหา และทีนี้พันธุอยู่ปัตตานีอีกก็มองว่าคนในครอบครัวเองอ่ะจะมีความเข้าอกเข้าใจหรือมีการปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับคู่ครองของคุณ มากน้อยไม่เท่ากัน แต่ถ้าตามดาวจรเนี่ยน่าอยู่ที่ว่าอาจจะประมาณที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ แต่ถ้าเอาไปประกอบพื้นชะตาเดิมของแต่ละคนอีกนะ ว่าจะมากน้อยเพิ่มอีกเท่าไหร่ อันนี้ต้องไปดูด้วยนะคะ อ่ะ ก็มีคนที่มีคู่อ่ะ ก็จะมีความคนในครอบครัวคุณเองก็มีความคุณพ่อคุณแม่มีความเข้าอกเข้าใจในเรื่องของคู่ครองคุณเอง มีเรื่องการเนี่ยคุยกันดีปรึกษากันดี แต่ของแต่ละคน แต่ถ้ามองในเรื่องของคนที่คนโสด คนโสดเนี่ยบางคนน่ะคุณพ่อคุณแม่คุณหรือคนในครอบครัวคุณเองอ่ะจะแนะนำคู่ให้ก็ได้นะ แต่บางคนน่ะก็อาจจะมีการลักษณะเขาเรียกว่าบางบ้านน่ะมีการคุมถุงชน อาจจะผู้หลักผู้ใหญ่เขาไปเลือกให้ เราจะชอบไม่ชอบ เขาอาจจะเขาเรียกว่าอาจจะเลือกให้เราเอง ก็บางบ้านก็จะมีเรื่องพวกแม่สื่ออะไรก็มีนะ อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะ ว่าเป็นเรื่องอะไร แต่ทีนี้ถ้าในกรณีถ้าคุณไปเจอเองเนี่ย พระพฤหัสบดีเนี่ย มันก็มองว่า เอ่อ หรือมีแม่สื่อชักนำติดไว้นิดนึงนะ เพราะพระฤหัสบดีตัวเนี้ย ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย เป็นตำแหน่งประเกษตร ประเกษตรก็คือมีพฤหัสบดีเนี่ยไม่สมบูรณ์แบบ ไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนคนนี้ที่เขาแนะนำให้คุณเนี่ย อาจจะมีโรคประจำตัวไหม หรือ อ่า การศึกษาเขาอาจจะน้อยกว่าคุณก็ได้นะ หรือถ้ามองแล้วอาจจะอายุน้อยกว่าก็ได้ หรือว่าเรื่องของฐานะอีกบางทีอาจจะน้อยกว่าคุณ ความรู้ความสามารถก็อาจจะน้อยกว่าคุณก็ได้ แต่ก็ต้องไปดูว่าชีวิตจริงของแต่ละคนมันเป็นแบบไหน อันนี้ก็ไปประกอบกันนะคะ แล้วทีนี้อีกมุมหนึ่งเนี่ยดาวพฤหัสบดีเองอ่ะ เป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ความดีความงาม โชคลาภ การทำบุญกุศลของแต่ละคน ตัวบทกฎหมาย ข้อระเบียบ ข้อบังคับต่างๆ ครูบาอาจารย์ พระสงฆ์ บุคคลที่เกี่ยวข้องกฎหมาย น้ำมองอย่างนี้ว่า ไม่ว่าดาวพฤหัสบดีจะอยู่ตำแหน่งไหนก็ตาม ถ้าที่ผ่านมาคุณเป็นคนที่ทำความดี ทำบุญมาเยอะเนี่ย คุณจะเกิดสิ่งดีๆคุณเองในตำแหน่งนั้นที่ดาวพฤหัสบดีอยู่ แต่ถ้าที่ผ่านมาเราทำได้ผิดกฎระเบียบผิดข้อบังคับต่างๆเนี่ย มันก็จะเป็นปัญหาคุณเกิดขึ้นได้ แต่ทีนี้ปัญหาเกิดขึ้นน่ะ ก็ไม่ต้องกังวล เพราะว่าอะไร ดาวพฤหัสบดีเนี่ย อยู่ในเรือนพุธ หรืออยู่ในเรือนอังคารอย่างเงี้ยนะ น้าคิดว่าปัญหาตรงนั้นมันสามารถแก้ไขได้ มีคนให้ความช่วยเหลือ มีคนให้คำแนะนำกับคุณเองเกิดขึ้น อันนี้ก็ต้องดูของแต่ละคนนะคะ ว่าเป็นเรื่องยังไงเนาะ เอาไปปรับใช้กันนะคะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูที่ดาวเสาร์มั่ง ดาวเสาร์อ่ะ เป็นดาวเจ้าเรือน อ่า สาชะ อ่า ดาวเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ เป็นเรือนการเงินของคุณ อยู่ในเรือนสาชะเนี่ย ตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงสิบเก้าพฤษภาคม สองพันสิบแปด ยังอยู่ตรงนี้อยู่นะ กดุมภะอยู่สาชะ ที่ผ่านมาเนี่ย สองปีครึ่งอ่ะ พฤหัสบดีคือ เรียก เอ่อ การเงินคุณอ่ะจะหมดไปกับการ สังสรรค์ การเดินทาง สังคมรอบตัว งานเลี้ยงต่างๆ เพื่อนฝูงมั่ง หรือซื้อของออนไลน์มั่ง การลงทุน การกู้ยืม แม้กระทั่งการซื้อพวกมือเครื่องมือสื่อสารใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วบางคนก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายจุกจิกอะไรก็ได้เกิดขึ้นเหมือนกัน แต่ก็ต้องระวังเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์เหมือนกัน ทีนี้ น้าบอกว่า ชาวราศีธนูแต่ละท่านเนี่ย เป็นคนที่รู้จัก ใช้เงิน รู้จักและรู้คุณค่าของเงิน แต่คุณก็ต้อง บริหารจัดการกันให้ดีๆนะ เพราะน้ำ เอ่อ อาจจะมีบางท่านน่ะที่หมุนเงินไม่ทันหรือเปล่า ต้องดูด้วยนะคะ แต่พอวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมเนี่ย ดาวเสาร์เนี่ย ย้ายไปอยู่ที่เรือนพันธุ ของคุณ จะอยู่ตรงเนี้ย อ่า เป็นระยะสองปีครึ่ง ในสองปีครึ่ง คุณชาวราศีธนูเตรียมเงินไว้ได้เลยว่า เงินคุณอาจจะหมดไปกับ เอ่อ คนในครอบครัว ซื้อของใช้ในบ้านก็ได้ หรือ อ่า ซื้อบ้าน ซื้อรถ ซื้อที่ดิน หรือจะไป ตามอะไรคะ สร้างที่ทำงานต่างๆ รวมถึงยานพาหนะทั้งหมดนั่นแหละ คุณมีเกณฑ์ที่จะต้องเสีย จะเสียยังไง เสียมาก เสียน้อย ไม่เท่ากัน บางคนอาจต้องไปซ่อมรถ ซ่อมบ้าน หรือรีโนเวทบ้านก็ได้ สองปีครึ่ง นะก็เลยว่ามันอาจจะมีแบบรายจ่ายเยอะเนาะ ก็ต้องอดทนหน่อยนะคะ พยายาม ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ย นะคิดว่า คุณก็ลองดูอะ ทำบัญชีไว้เล่มหนึ่งเลย ว่าเราจ่ายอะไรบ้างในแต่ละเดือน เราจะได้เห็นค่าใช้จ่ายฟุ่มเฟือยเกิดขึ้น แล้วเราจะได้ เออ เซฟได้ว่า เออ อันนี้ยังไม่มีความจำเป็นนะ ยังไม่ต้องซื้อ อืม คือมันก็มองเห็นไงคะ เห็นว่าเราซื้ออะไรออกไป อันไหนที่เป็นสิ่งที่ไม่จำเป็นจริงๆ ก็ไม่ต้องซื้อไป เพราะว่า สองปีครึ่งมันจะมีรายจ่าย คือเป็น คือเป็นรายจ่ายนั่นแหละ แต่ละคนเนี่ยจะไปจ่ายกันเรื่องอะไรเท่านั้นแหละ นะคะ อันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะ และทีนี้ มาดูที่ดาวมฤตยูกันบ้าง ดาวมฤตยูเนี่ยเป็นตัวแปรสำคัญนะ มฤตยูเป็นเรื่องของอะไร เป็นเรื่องของการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลง นวัตกรรม เทคโนโลยี สิ่งที่ไม่คาดคิด โรคภัย ภัยธรรมชาติ สิ่งลี้ลับ ศาสตร์ลี้ลับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ จะเกิดขึ้นในด้านดีหรือไม่ดีเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับการใช้วิถีชีวิตของแต่ละคน การกระทำ การทำบุญกุศลแต่ละคนมากน้อยเพียงใด ที่น่าบอกเป็นตัวแปร ก็เปรียบเทียบนะ เป็นการเปรียบเทียบว่ามฤตยูเนี่ยเหมือนกับระเบิดลูกหนึ่ง ถ้าระเบิดลูกนี้ไปตกตรงไหนเนี่ย ถ้าทำงานไม่ได้ ตรงนั้นจะมีความเสียหายเกิดขึ้นใช่ไหมคะ แต่ถ้ามันทำงานได้เนี่ย มันจะมีความเสียหายเกิดขึ้น เกิดขึ้นมาก น้อย ไม่เหมือนกัน บางคนเนี่ยไม่เกิดความเสียหายเลย ก็เป็นสิ่งสำคัญ อยู่เรื่องของบุญกุศลนี่แหละ ที่จะทำให้ ที่บอกเรื่องร้ายกลายเป็นเรื่องดีได้ หรือจากการ เสียหายมากกลายเป็นเสียหายน้อยก็ได้นะคะ คือก็ต้องดูว่าบริบทของเราอะ แต่ละคนน่ะ บุญกุศลน่ะ ทำมา มากน้อยเพียงใด คือเป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกันนะเลยบอกว่าถ้าใครเป็นสายบุญ หรือเป็นคนที่ทำบุญทำความดีตลอดเนี่ย ช่วยเหลือคนนู้นคนนี้เขาเนี่ย อย่างเงี้ย คุณก็อาจจะได้ความเสียหาย ไม่มาก หรือไม่ได้รับความเสียหายเลยก็ได้ ทุกสิ่งเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างก็บอกว่าอย่าลืมเรื่องของบุญกุศล ถ้าคุณสามารถทำกันได้เนี่ย บุญกุศลเนี่ยมันจะ ช่วยได้หลายๆเรื่อง บอกแล้วนะคะว่าบุญกุศลน่ะอยู่รอบตัวเรา เราจะหยิบยกอันไหนขึ้นมาทำ แม้กระทั่งการดูแลบุปการีของเราเอง หรือคนในครอบครัวเราพี่น้องเราเองพูดจากันดีๆ ไม่โมโหใส่กัน ไม่โกรธไม่อะไร มันก็เป็นความดีหมด ทีนี้ทุกคนก็ต้องไปดูว่าชีวิตจริงของแต่ละคนแต่ละบ้านเนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง สำหรับชาวราศีธนูก็มีแค่นี้นะคะ ก็ไว้เจอคลิปหน้า ก็ขอขอบคุณทุกคนค่ะที่เข้ามาชมคลิปมากดติดตามกดแชร์ต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนพบแต่ความดีไม่มีความทุกข์นะคะ ขอบคุณค่ะ